งวดที่แล้วก็ยินดีกับคนที่ถูกหวยเลขสามตัวด้วยนะครับ ก็คือเป็นสายด่วนนะครับ เป็นสายด่วนก็คือ รอบที่แล้วก็คือนี่ครับ รอบที่แล้วงวดนี้เรายากมากเลยงวดที่แล้วคือสายด่วน อันนี้คือผมย้ำให้นะ ย้ำให้อีกทีหนึ่งเพื่อการไม่เสียเวลา สวัสดีกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนดู อันนี้คือเลขปู่นะครับ รอบที่แล้วก็คือแตกสามตัวแล้วผมบอกเลยว่า รอบที่แล้วนี่ก็คือ แป๊บหนึ่งเนอะ นี่ครับ รอบที่แล้วแตกสามตัวเห็นไหมครับ แตกสามตัวใครรอเลขปิงปองอยู่นะ อั้นหรือเปล่าไม่รู้นี่ครับ แล้วงวดนี้มาดู นี่ครับ อันนี้คือเลขปิงปองนะศูนย์สาม ศูนย์สองแล้วก็สามสอง แม่แม่ฝากเลขอายุไว้ด้วยนะครับสามสิบสองย่างสามสิบสามแต่ผมว่ามักสามสามผมมักสามสองผมบอกแล้วว่าถ้างวดนี้ถ้าอยากทุ่มทุ่มศูนย์สามแล้วก็สามสองงวดนี้หวยสัญจรเล่นเบาๆนะครับ เป็นเลขลูกปิงปองนี่อ่ะอีกตามนี้เลยศูนย์สามสองนะครับ ศูนย์สามสองส่วน อันนี้คือรัฐบาลผมฟันสี่นะครับฟันสี่เม็ดเดียวให้เก้าห้าสี่ห้าศูนย์ห้าสี่เป็นตัวอัดหนักใครชอบห้าศูนย์จัดกับห้าสี่นะผมฟันสี่แล้วระวังเลขตัวเดิม เก้าศูนย์ครับ เก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะระวังเลขตัวเดิมสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย คนดูนะนี่นี่คือชุดนะห้าเก้าห้าสามสี่สี่สี่เก้านะศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าสี่เก้าห้าสี่กันนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นออมสินอันนี้ออมสินครับออมสินน่าจะยังซื้อทันอยู่นะออมสินให้ศูนย์กับเก้าฟันศูนย์ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์รัฐบาลกันแล้วก็อันนี้จะเป็นเลขเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งนะครับ โอ้ยฮ้อน อันนี้จะเป็นเลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัว ดูครับว่าวันนี้ตัวไหนจะเข้าวินเก้าห้าสองสี่ วันนี้นะ เก้ากับห้านี้โอกาสที่จะมาก็คือ มันเรามาวิเคราะห์กันในบรรดาสี่ตัวนี้ครับวันนี้ ผมว่า มีโอกาสที่จะลงลงภาคใต้เยอะมากถ้าเป็นเก้านี่ตอนนี้คือเก้านี่ยืนหนึ่งมากอันดับหนึ่งแต่ว่าผมไม่รู้ว่า เขาจะล็อกให้ให้มันออกหรือเปล่าแต่ว่าภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเก้าเพราะเขาบอกมันเป็นด้ามขวาน มันเป็นเก้า แต่ก็ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาหลักร้อยหรือหลักหน่วยหรือหลักสิบเพราะฉะนั้นเก้านี่มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนห้า ห้ากับเก้านี่ผมให้เปอร์เซ็นต์เท่ากัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสี่นี่อย่างที่ผมบอกคือม้ามืดสี่นี่คือเลขม้ามืดครับสี่นี่คือเลขม้ามืดผมไม่รู้ว่าจะมาสี่อะไรแต่ว่าถ้าสี่มาผมอยากให้มาสี่ห้าแล้วก็สี่สี่ สี่ห้าแล้วก็สี่สี่สองแค่นี้แต่ถ้าใครชอบสี่เหมือนผมก็ รูดสี่ส่วนสองนี่ สองนี่ ถ้าดูจากการวิเคราะห์ก็คือปีที่แล้ว หนึ่งมีนาหกหกสัญจรที่ชุมพรครับเลขออกหกห้าสองแล้วก็ห้าห้า ห้าบนห้าล่างเรามาดูกันนะครับว่าวันเนี้ย สัญจรสงขลาเนี่ยจะออกเลขตัวเดียวกันบนล่างไหมเพราะ รอบที่แล้วสังผมสังสับแม่แม่สังเกตได้เลยเลขจอกตัวเดียวกันบนล่างสระบุรีออกสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งอันนี้ไม่ออกบนล่างแต่ออกเลขสวยมากเจ็ดแปดนี่ก็เลขมงคลเก้าหนึ่งก็เลขมงคลพอมาสัญจรที่ จังหวัดโคราชที่เราแตกสามตัวตรง ที่เราแตกสามตัวตรงแม่จำได้ไหมครับจำชื่อได้ป่ะ นี่ครับ นี่ที่เราแตกสามตัวตรงเขาออกเก้าบนเก้าล่างเห็นไหมครับเขาออกเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ออกเก้าหนึ่งเขาออกเก้าบนเก้าล่างแล้ววันเนี้ย ถ้าเก้ามาเก้าจะมาบนมาล่างไหมถ้าเก้ามาผมบอกไปแล้วว่าถ้ามา ฝัน เล่าฝันให้ฟังนะสวัสดีแม่แม่ทุกคนนะอ่านเม้นไม่ทันขอโทษขออภัยนะครับ ถ้าเก้ามานะ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่หลายวันแล้วว่ามันน่าจะออกตัวเดิมก็คือเก้าห้าแล้วก็ห้าเก้า เมื่อคืนนี้ก็ฝันไม่ใช่เมื่อคืนครับเมื่อคืนนี้วันศุกร์วันพฤหัสผมฝันว่ามันออกตัวเก่า ผมไม่รู้ว่าไม่รู้ครับไม่มียานไม่มีอะไรแต่ว่า มันมันเคยออกตัวเดิมนะครับ ระวังนะวันนี้เก้าห้าอาจจะลงล่างก็ได้อาจจะมาห้าเก้ามันไม่มีใครรู้ครับเพราะว่า มันไม่แน่ไม่นอนเพราะว่าหวยสัญจรนะมันไม่มีใครคาดเดาถูกครับว่ามันจะมาตัวไหนแต่ว่าผมก็เคยเอาชนะมาแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเก้ามาผมบอกแล้วขอให้มันมาเก้าห้าห้าเก้าแล้วก็ เก้าเก้าถ้าเบิ้ล แล้วก็เลขที่น่ากลัว ก็คือเลขตัวเก่าก็คือศูนย์เก้าแล้วก็เก้าศูนย์เออ อ่ะพร้อมยังครับพร้อมยัง ถ้าวันนี้อยากวิ่งนะ วิ่งห้า ตัวเดียวครับวิ่งห้าแต่ถ้าอยากวิ่งสองตัววิ่งเก้ากับห้า เอาห้าวันนี้ขอเลือกห้าอะไรกันอ่ะอันนี้คือเลข ใครทักมา อ่ะนี่คือสายด่วนนะครับวันนี้ระวังเบิ้ลหาม เน้นนะเน้นตัวเดียวครับวันนี้ผมเน้นตัวเดียวตัวไหนเน้นตัวไหนตัวไหนไม่ชอบไม่ต้องไปซื้อนะครับวันนี้เน้นตัวนี้นะเจ็ดเก้าห้านะครับผมตัดออกมาให้แล้วเน้นห้าเจ็ดแล้วก็เก้าห้าอย่างที่ผมบอกนะสวัสดีแม่ๆจากพี่ๆจากสปป.ลาวด้วยนะครับ เกิดวันที่สิบเก้าถ้าใครไม่เล่นไม่ต้องเล่นผมบอกแล้วเกิดวันที่สิบเก้าแต่ผมเน้นห้าเจ็ดแล้วก็เก้าห้า ไม่รู้ครับเพราะว่าผมฝันว่าเลขออกตัวเดิมก็คือสามเก้าห้าแต่ผมขอตัดเลขข้างหน้าออกก็คือเลขสามนะเพราะฉะนั้น ตัวเดิมครับเก้าห้าแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ แคปแม่แคปแคปพี่พี่ใครแคปแล้ว พิมพ์คำว่าขอบคุณให้ผมหน่อยพิมพ์คำว่าสุดปังก็ได้ ฝันเห็นงูเขียวเลขอะไรนี่งูเขียวจัดไปเลยนี่ครับเจ็ดห้าเก้านี่จัดไปเลยเจ็ดเก้าห้านี่สวย ตัดเล่นด้วยนะครับเจ็ดเก้าเจ็ดห้าห้าเก้านี่เห็นไหมเน้นนี่นี่วันนี้ใครจะวัดก็ได้เน้นตัวนี้กับตัวนี้ครับส่วนอันนี้เป็นเลขเบิ้ลหามห้าเก้าเก้าเก้าห้าห้ามีแค่สามกับซื้อสิบบาทนะครับไม่ขาดทุน ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับ แต่ทุกคนเพื่อทำความเพื่อความเพื่อต้องอยู่รอดนะครับเออ ไม่ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนี่ อันนี้สองห้าเจ็ดนะครับ ถ้าถามว่าวันนี้ถ้าในนี้ผมจะเล่นตัวไหนผมเล่นตัวนี้เลยเพราะผมเน้นแล้วแล้วก็เน้นตัวนี้ตัวนี้ก็มันแค่สามหางเองนะครับแต่วันนี้คือถ้าสองตัวเน้นห้าเจ็ดแล้วก็เก้าห้าไม่รู้ครับผมชอบผมชอบมากเลยวันนี้ผมชอบห้าเจ็ด ไม่รู้ครับเพราะว่างวดที่แล้วเราให้เจ็ด งวดที่แล้วเราให้เจ็ดเจ็ดอัดเจ็ดมันไม่มาแต่ว่าวันนี้คือมันเด่นมากเลยกับเก้าเก้ากับ เก้ากับห้าเนี่ย โอเคนะครับวันนี้